สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ วันนี้พายุเข้าที่กกอกนะคะ นี่ตกทั้งคืนทั้งวันนะคะ ดูน้ำในท้องนาสิคะเต็มหมดแล้วนะคะ แต่ต้องเฝ้าระวังนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าฝนตกไม่หยุดนี้น้ำคงจะ เอ่อล้นท่วมนาข้าวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เพราะว่าน้ำภูเขานี่ไหลลงมาแรงมากนะคะ นี่ รถวิ่งฝ่าน้ำเลยนะคะ โอ้โห ไม่รู้ว่าพายุเข้ากี่วันนะคะ ต้องไปดูก่อนว่ามัน พายุเข้ากี่วัน ตกมาสองวันแล้วนะคะ ยังไม่หยุดแต่แต่ก็ไม่ตกหนักค่ะ แต่ถ้าตกหนักนี่โอ้โหน้ำคงจะท่วม นี่นะคะน้ำนะคะ น้ำไหลมาจาก ภูเขานะคะ ห้วยปุ่งนะคะ นี่คือน้ำไหลมาจากภูเขา ห้วยปุ่งนั่นเองนะคะ นี่ ระบายไม่ทันนะคะ ต้องเอ่อถนนเลยนะคะ โอ้โห นี่นะคะนี่นะคะ น้ำภูเขาอันนี้ขนาดฝนยังตกปล่อยๆนะคะ ไม่ตกหนักนะคะ แต่ถ้าตกหนักนี้แถวนี้นะคะรถ วิ่งต้องระวังนะคะ ดูน้ำค่ะ น่ากลัวมากๆเลยนะคะ อันนี้คือน้ำมันไหลออกมาจากท่อนะคะ นี่มัน มันระบายไม่ทันเนาะน้ำมันมาทีเดียว มันระบายไม่ทันนะคะ ตรงนี้ปากท่อนะคะ
ไปที่อุบลอยู่ครับ
ก็มันปากท่อไง
ปากท่อนะครับเนาะ
จ้า มันระบายไม่ทัน มันก็เลยเออนี่ เออท่วมถนนเลยนะคะ
อยากเห็นอยากเห็นอยู่บ้านไม่ได้นอนนะครับนอนนอนเด่นเลยนะครับ
อุ้ยถ้า ถ้าสมมติปลาขึ้นมานะเราก็ต้องวิ่งไล่จับแถวนี้แหละเนาะ
สมัยน้ำท่วมสกลปี หกศูนย์ครับอยู่บ้านผมน้ำน้ำมันไหลข้ามถนนนั่นนี่ครับเขาพากันเก็บเอาปลา
นั่นแหละเฮาก็จะเลยกับปลาขึ้นมาเฮาก็หาคู่ปลาแถวนี้เลยนี่นี่มีแม่นปลาป่ะสนี่นะ ลอยลงไปน่ะ อุ้ยเดี๋ยวเฮาก็หาเก็บปลาแถวนี้แล้วเฮาก็ดิ
น้ำท่วมถนนได้นะครับที่ภูเขาขนาดนี้นะครับ
โอ้ตรงนี้แบบ
เออ
อยู่บนภูเขายังมีน้ำ
เนาะ อะไรนะ
อะไร
ว่าอะไรนะ
ว่าถ้ามีปลาขึ้นมาเราก็หาจับปลาอยู่แถวถนนนี่แหละ
ใช่ ที่บ้านหนูนะเขาจะจับกันอย่างนี้แหละ
อืมเราก็คงจะสนุกนะ
ใช่
ถ้ามันถ้าปลามันขึ้นมาตรงนี้โอ้ยจับสนุกแน่เลย
แต่ไม่เห็นมีปลาเลยเนาะ
น้ำมันเพิ่งมามันปลามันยังไม่ขึ้น
เหรอ
อืม
แต่เมื่อกี้เห็นกระปูตัวหนึ่งลอย
บ่ เพราะเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำยังไม่ค่อยมีไง
ใช่
เราก็สูบน้ำดำนากันเนี่ย
อืม โอ้ตรงนี้อยู่ตรง
น้ำเพิ่งมาเนี่ยน้ำเพิ่งมา
ตรงนี้อยู่ปากน้ำพอดีเลยเนาะ
เออน่ากลัวด้วยนี่
แล้วมันมันมันไม่ไหลไปแล้วโอ้ยอยา
ปาดอุ้ยเปียกเปียกโอ้โห
โอ้ย
เปียกหมดเลยเรามายืนตรงนี้ไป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 
โอ้ยพี่
เดี๋ยว เอฟ ซี เปียกหมดแล้วเจ้า เปียกหมดไหมคะ พี่น้องเปียกบ่เขาสาดน้ำใส่นั่น
ออก โอ้ยอยากเห็นปลาลอยมาจังเลยเนาะ น้ำจากภูเขาอ่ะใช่เนาะ
น้ำมาจากภูเขา
โอ้ย
พี่เฟื่อง
ถ้าตก
ขนาดฝนยังไม่ตกหนักเลยเนี่ย
ไม่ไม่นานแล้วถ้าฝนตกหนักอะเข้าล่ะ
น้ำก็ท่วมถนน
น้ำท่วมถนนใช่ไหม
จ้า แถวบ้านแม่ดาน่ะน้ำจะท่วมถนนต้องใช้เรือเลยเด้อ
เนาะ
หน้าบ้านแม่ดาตรงสะพานนั่นน่ะ
เนาะแล้วแม่ดาไม่กลัวเหรอ
กลัวสิ
เนาะ อืม
นี่นะคะต้องเฝ้าระวังนะคะ ฝนยังไม่หยุดค่ะตกถึง ตกถึงวันที่เท่าไหร่เนาะ
ดีด้วยนะ
อีกสองวันบ่พี่เฟื่อง
เอาไปนะ
พายุน่ะ
ไม่ใช่เขาบอกว่ามันตั้งหลายวันน่ะ
เออถ้ามันตกหนักนี้แน่นอน
แต่แต่ก็ดีนะที่บ้านหนูแบบหนูก็อยากให้ตกนะเพราะว่าที่บ้านจะในนาจะได้มีน้ำ
เออนี่แหละแม่ดาก็ไม่มีน้ำแต่ไปดูตอนเช้า
เห็นปลาสักตัวตรงนั้นก็ไหนแอดจะไม่เห็นปลาเลย
มีน้ำแล้ว ไปพี่เฟื่องให้ เอฟ ซี ไปจับปลาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพา ไปจับปลาเด้อ
เออ
พี่ผีต้องไปดูตรงฝายกั้นน้ำหลังบ้านลุงปลาจะขึ้นตรงนั้นคะ
โอ
อ๋อ้
ยจับไม่ได้ตรงนั้นน่ะ
ตรงนั้นมีน้ำมีด้วยเหรอพี่ผีแอดไม่กล้าไปหรอกแอดกลัว
ไม่ตรงนั้นน่ะมันเขตอภัยมันมันเขตอภัยทานจับไม่ได้ค่ะ
ยาตี อ่าคอยดูคอยดูคอยดูรถคันนี้
ดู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 
นี่นะคะ
พอดีล้างรถไปในตัวเลยเนาะ โอ้เขาก็ชะลอนะคะเขามีน้ำใจเด้อนี่เขาชะลอมากๆเลย
รถชะลอถ้า
นี่ถ้าไม่ชะลอต้องเป็นแบบนี้เลย
ว้าวนี่ โอ้
รถบางคนเขาไม่รู้ว่ามีน้ำเนี่ยเขาวิ่งเร็วไง
ใช่ใช่
มันก็อันตรายเหมือนกันนะคะถ้าสมมติว่าวิ่งเร็วขนาดนี้นะคะเพราะว่าบางบางคนเขาจะไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีน้ำเนาะ
ลง ลง เดินเดินไปหาของป่ามันไม่ได้เนาะ ทางนี้จะเป็นของที่เขาเดินไปหาของป่าใช่ไหม
ใช่ค่ะทางขึ้นเขาเลยนะคะนี่
อ๋อ ทางขึ้นเขา
ตรงนี้ทางขึ้นเขานะคะ
อืม สวยงามมาก พี่ต่อ โอ้ยดูร่มเขาโอ้ยคน
ร่มเล็ก โอ้ยต้องเอาไปให้เด็กๆแล้วนั่นน่ะ
คนกับร่มนี่โอ้ยเนาะไม่สมดุลกันเลย
น้ำมันไหลมาจากตรงไหน
ไหลมาจากภูเขา ใช่อันไหนกล้องอ่ะพี่ต่อ
นี่ไง
กล้องอยู่ใน
โอ้
ถือเอา
กระเป๋า
ไหลมาจากภูเขา อุ้ยพูดถึงแล้วว่า ถ้าฝนมันตกหนักมากมากมาก น้ำป่ามันไหลลงมาทางนี้ไหมแม่ดา
อืม
นะ
ไหลลงมา
ไหลลงมาตรงไหน ไหลลงมาตรง
ก็ ไหลลงมาตามห้วยหนองคลองบึงนั่นแหละ
เนาะมันมันไม่ไหลตรง ลงมาแถวสวนยางนี่หรอลงมาไหม
ไม่ลงไม่ลงมันก็ลงนี่ไงห้วยปุ่งนี่ไง
วันวันนั้นน่ะเห็นมีคนบอกว่า เวลาฝนตกมาหนักๆน้ำมันไหลมาน่ะ มันไหลลงมาจากสวนยางเลยเนาะ มันเป็นแบบ น้ำลงมาตรงที่พวก
อ๋อ
แม่ดานั่งอ่ะใช่ไหม มันไหลลงมาเยอะเลยใช่ไหม
อ่า
ใช่ไหม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ